วันนี้เราพาทุกท่านมารับชมหญ้าแพงโกล่าที่เราทำการตัดพร้อมปลูกนะครับ หรือเรียกกันสั้นๆว่าท่อนพันธุ์หญ้าแพงโกล่านั่นเองครับผม ซึ่งหญ้าแพงโกล่าจะนิยมปลูกใช้ท่อนพันธุ์นะครับ เพราะว่าอัตราการเก็บเมล็ด แทบจะเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็ไม่มีท่านใด เก็บเมล็ดหญ้าแพงโกล่ามาปลูกนะครับ ส่วนมากก็จะใช้ท่อนพันธุ์ในลักษณะนี้ครับผม วันนี้เรามีออเดอร์ด่วนมาเจ็ดร้อยกิโลนะครับ เราจะพาทุกท่านมารับชมหญ้าแพงโกล่าที่เราทำการเตรียมนะครับ เตรียมเพื่อจะจัดส่งทำเป็นต้นพันธุ์นะครับทำเป็นท่อนพันธุ์นะครับผม อ่า มาดู นี่ก็คือท่อนพันธุ์อายุ สี่สิบห้า วันนะครับ หรือว่าเลยเลยเกือบประมาณสองเดือนแล้วนะครับผม ซึ่งท่อนพันธุ์ของเรา
หนูไม่เอาแดหมู
เป็นท่อนพันธุ์ที่พร้อม
หนูไม่เอาแดหมู
จ้าไม่เอาอะไรนะลูก เป็นท่อนพันธุ์ที่พร้อมขยายพันธุ์นะครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะไหลเลื้อยนะครับผม หญ้าแพงโกล่าก็จะมีลักษณะแบบนี้ครับ ซึ่งถ้าเราไปปลูก แล้วก็ใช้วิธีการไถปั่นหรือว่าหว่านตมนะครับ ก็จะมีท่อนที่จมลงดินบ้าง หรือว่าท่อนที่อยู่บนเหนือดินบ้างนะครับ ก็จะไม่เกี่ยวกันนะครับ ก็จะมีลักษณะการขยายพันธุ์เป็นข้อตานะครับ ขึ้นเป็นขึ้นใหม่นะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูบริเวณที่หญ้าแพงโกล่าไหลเลื้อยนะครับผม อ่า หญ้าแพงโกล่าของเราจะสวยงามมากครับในช่วงนี้ ซึ่งปีนี้แล้งมากนะครับ ฝนโปรยมาประมาณสองครั้งทำให้หญ้าแพงโกล่าของเรา เขียวขจีนะครับ ขึ้นเลยครับผมเต็มเลย จะสังเกตได้ว่าหญ้าคันนายังไม่ขึ้นนะครับผม แต่ว่าหญ้าแพงโกล่าขึ้นสูงมากนะครับ ซึ่งสู้ได้กับหญ้าธรรมชาติ ดีมากๆนะครับ อ่า มาดูหญ้าแพงโกล่าที่ไหลเลื้อยนะครับ ท่านใดที่ปลูกหญ้าแพงโกล่า แล้วมันห่างๆนะครับ ใจเย็นๆนะครับผม เพราะว่าหญ้าแพงโกล่าเป็นหญ้าชนิดไหลเลื้อย ไหลเลื้อยก็ไปแตกกอเรื่อยๆนะครับ ทำให้แปลงของเรา จะมีหญ้าแพงโกล่าขึ้นเต็มนะครับผม นี่ครับในลักษณะแบบนี้ ก็พื้นที่ตรงไหนว่างก็จะเลื้อยไปนะครับ เรายิ่งตัด หญ้าธรรมชาติพวกนี้นะครับ จะตัดยอดไปอย่างนี้ครับ แล้วทีนี้หญ้าแพงโกล่าของเราก็จะขึ้นมาแทนนะครับ หญ้าธรรมชาติพวกนี้จะขึ้นช้า ช้ากว่าหญ้าแพงโกล่านะครับผม เราตัดไปประมาณ สี่ถึงห้า วันหญ้าแพงโกล่าก็ยาวประมาณห้าเซนแล้วครับ นะครับ ถ้าเราปลูกห่างๆหรือว่าปลูกใหม่ หญ้าแพงโกล่าก็จะไหลเลื้อยไปครอบคลุมพื้นที่นะครับผม เรามีหญ้าแพงโกล่าอยู่สามแปลงนะครับผม ตรงนั้นจะแปลงหนึ่ง ตอนตรงนั้นจะตัดตอนเช้านะครับ เพราะว่าล่มไปทางนั้นนะครับ แล้วก็จะมีแปลงเลยกอไผ่ไปนะครับ ส่วนแปลงนี้จะเป็นแปลงใหญ่นะครับ พื้นที่รวมกันน่าจะประมาณสี่ไร่นะครับผม อ่า ตอนนี้เราก็เตรียมต้นพันธุ์ประมาณเจ็ดร้อยกิโล เพื่อจัดส่งให้ลูกค้านะครับ ไปปลูกนะครับผม แล้วก็จะเหลือ แพงโกล่าอยู่ประมาณ ตันกว่าๆนะครับ ประมาณหนึ่งตันน่าจะได้นะครับ ซึ่งเราตัดไปรอบนี้นะครับ แล้วก็หญ้าแพงโกล่าก็จะหนาขึ้นหนาขึ้นนะครับ ยิ่งตัดยิ่งหนาขึ้น หญ้าแพงโกล่าที่ทุกท่านได้เห็นนะครับ ในช่วงฤดูแล้งนะครับ เราไม่มีระบบน้ำนะครับ เราก็จะปล่อยเลยครับ ปล่อยทิ้งเลย ปล่อยทิ้ง แต่ว่าเราไม่เอาวัวลงแทะเล็มนะครับ เพราะว่าวัวจะกินหญ้าแพงโกล่าของเราหมดเหลือแต่หญ้าธรรมชาตินะครับ ผม เราก็เลยปิดแปลงนะครับ ในช่วงฤดูแล้งแล้วก็ปล่อยให้แพงโกล่า อาศัยอยู่เฉพาะ ในกลุ่มของเขานะครับผม อ่า เดี๋ยวผมจะพาเดินไปนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะนะครับ อ่า พื้นที่ตรงนี้เราปลูกหญ้ามาสองสามชนิดแล้วนะครับ ซึ่งไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ก็จะมีระบบจัดการบ้าง อย่างอย่างพวกหน้าหญ้าเนเปียนี่เราก็ปลูกแล้วนะครับ หญ้าเนเปียก็น้ำไม่ถึง ฝนไม่ถึง ปุ๋ยไม่ถึงก็ไม่ค่อยโตนะครับ ไม่ค่อยโต จะโตดีตั้งแต่ตอแรกนะครับ แล้วทีนี้เราไม่สามารถเอารถลงตัดได้นะครับ หรือว่ารถลงเหยียบตอได้ ถ้าทำแบบนั้นหญ้าพวกนี้ก็จะ ตายไปเร็วนะครับผม ถ้าถ้าเป็นลักษณะหญ้าแพงโกล่านะครับ ถึงจะ ลักษณะจะมีแบบห่างๆนะครับผม แบบห่างๆก็จะไหลเลื้อยครอบคลุมพื้นที่ ซึ่งแตกต่างจากหญ้าอื่นส่วนมากจะไม่มีการไหลเลื้อยนะครับ คือปลูกห่างก็ได้ห่างนะครับผม ก็จะมีหญ้าไนท์ที่เอ่อหญ้าไนท์แล้วก็ หญ้าพวกหญ้าขนนะครับ แต่ว่าหญ้าพวกนั้นนะครับ จะมีข้อเสียก็คือ เวลาต้นพันธุ์แก่แล้วนะครับ วัวไม่สามารถกินได้ หรือว่าทำการตัดได้ยากมาก ซึ่งแตกต่างจากหญ้าแพงโกล่า แพงโกล่าเราจะปลูกเอาไว้ประมาณสองปีนะครับลำต้นก็ยัง สามารถให้สัตว์เลี้ยงของเรากินได้นะครับ ข้อดีก็แล้วแต่พื้นที่ของพี่น้องนะครับ ว่าเหมาะกับพื้นที่ไหนนะครับ แต่พื้นที่ลุ่มมากนะครับ ตรงนี้พื้นที่ลุ่มมากทำให้หญ้าแพงโกล่าสู้กับ หญ้าธรรมชาติไม่ได้นะครับ ผมเราก็จะปล่อยแบบนี้นะครับ ก็จะปล่อยแล้วก็ จุดไฟเผาในช่วงฤดูหน้าแล้งนะครับ หญ้าแพงโกล่าก็จะไหลเลื้อย แบบนี้ครับผม ไหลเลื้อยควบคุมพื้นที่ แต่ว่าผมว่าตรงนี้มันเวลาหน้าฝน จะเป็นพื้นที่แฉะนะครับ มุมนี้จะเป็นพื้นที่แฉะน้ำไหลลงมาตลอด ทำให้หญ้าแพงโกล่าไม่ชอบนะครับ แต่ว่าช่วงปลายฝนนะครับ ตรงนี้จะสวยงามนะครับผม อ่า ตรงนี้สวยงาม แต่ก็พอตัดให้ สัตว์เลี้ยงของเรากินได้นะครับผม พิกัด ไร่ดวงดาวของเรานะครับ อยู่ที่บ้านนาตีนวลตำบลโคกกลางอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด เก้า สาม สาม หนึ่ง ห้า สี่ และ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด เก้า สาม เจ็ด เก้า สาม แปด ท่านใดสนใจ ขอคำปรึกษา วิธีการปลูกหญ้าแพงโกล่านะครับ สามารถติดต่อเรามาได้นะครับผม หรือท่านใดสนใจท่อนพันธุ์ เพื่อทดลองหรือว่า ชุดเล็กเพื่อทดลองนะครับ ชุดใส่กระสอบจัดส่งไปรษณีย์นะครับ หรือว่าท่านใดสนใจที่จะ สั่ง เป็นร้อยกิโลห้าร้อยกิโลหรือว่าหนึ่งตันนะครับ ก็สามารถสั่งเรามาได้นะครับผม เราจะมีแปลง แปลงหญ้าแพงโกล่านะครับ อีกหนึ่งแปลงซึ่งเป็นแปลงเครือข่ายของเรานะครับ พื้นที่ประมาณห้าไร่นะครับผม ซึ่งเพียงพอต่อการ ให้สัตว์เลี้ยงและ การขยายพันธุ์นะครับผม ถือว่าแบ่งปันสำหรับพี่น้องนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ตลอดทั้งปีครับผม อ่า นี่ก็เป็นหญ้าแพงโกล่าสวยๆครับผม สวยงามมาก ตรงนี้นะครับก็จะเป็นแปลงที่เราทำการเตรียมปลูกหญ้าแพงโกล่านะครับ เราไปดูวิธีการเตรียมแปลงนะครับผมสำหรับพื้นที่ดอนนะครับ หรือว่าพื้นที่ลุ่มก็ลักษณะคล้ายๆกันนะครับ อ่าไปรับชมกันเลยครับ พื้นที่ดอนนะครับผมให้เราทำการไถ ไถตากดินนะครับ ไถตากดินประมาณ สามสี่ วันนะครับ อย่างน้อย สามสี่ วันเพื่อกำจัดหญ้าธรรมชาตินะครับ ให้หายไปให้เหลือจำนวนน้อย แล้วทำการ ปั่นหนึ่งรอบก่อนนะครับผม การปั่นของเราจะเป่าจะปั่นทิ้งไว้ ก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะปั่น ตอนที่เราจะพร้อมปลูกก็ได้ครับ ปั่นทิ้งไว้ รอบหนึ่งนะครับ แล้วก็หว่านท่อนพันธุ์หญ้าแพงโกล่าลงไปเลย ที่เราทำการตัดไว้นะครับ แล้วก็รอบที่สองก็ใช้รถไถโรตารี่ปั่นแบบบางๆนะครับผม แบบแบบไม่ลึกนะครับ แบบไม่ลึก เพื่อจะให้หญ้าแพงโกล่าของเราลงดินบ้างขึ้นมาข้างบนบ้างนะครับ ถ้าปลูกในลักษณะแบบนี้ผลก็จะออกมาแบบนี้นะครับ นี่นี่ ปลูกในลักษณะ ดินชุ่มๆนะครับผม อ่า ก็จะออกมาแบบนี้ หรือว่าท่านใดมีพื้นที่ลุ่มนะครับ พื้นที่ลุ่ม แล้วก็ทำการหรือว่าน้ำมากนะครับ น้ำเพียงพอ เราก็จะปั่นลักษณะเหมือน นาตมเลยนะครับ หรือว่าทำตะกร้านาตมหรือว่า ไถตมนะครับเขาเรียกว่าประมาณนี้นะครับผม แล้วทีนี้เราก็ทำการหว่านหญ้าแพงโกล่าข้างบนเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ารอบนี้เราไม่ปั่นนะครับผม เราไม่ปั่นให้เราทำการเอาไม้มากดนะครับ ไม้มากดให้หญ้าแพงโกล่าลงในตมครึ่งหนึ่งนะครับ หรือว่าใช้ท่อ พี วี ซี ลากมาก็ได้นะครับ แล้วก็ปล่อยไว้นะครับ ปล่อยไว้เจ็ดวันให้น้ำแห้งนะครับ หญ้าแพงโกล่าก็จะเริ่มเติบโตครับผม เริ่มเติบโตขึ้นมาแล้วก็จะเป็นแปลงหญ้าแพงโกล่าของเราเลยครับ หญ้าแพงโกล่าปลูกหนึ่งครั้งนะครับ อยู่ได้ประมาณสิบปีนะครับผม ซึ่งยิ่งตัดยิ่งหนายิ่งตัดยิ่งหนาบางแปลงสามารถ หนึ่งตันสามารถมีผลผลิตให้ถึง สามถึงสี่ ตันนะครับผมแต่ว่าช่วงเราปลูกใหม่ๆหนึ่งไร่ หนึ่งไร่ก็จะอยู่ที่ประมาณ ตันหนึ่งตันครึ่งนะครับผมอ่า ตรงนี้ก็จะเป็นแปลงที่อาศัยคอกวัวนะครับคอกวัวน้ำขี้วัวไหลลงมาในนี้นะครับเราไม่ต้องใส่ปุ๋ยครับผมในช่วงฤดูหน้าฝนนะครับ พอ พอไหลลงมาแปลงนี้นะครับหญ้าแปลงแพงโกล่าพวกนี้ได้กินแล้วนะครับผม ก็จะไหลลงมาแปลงนี้นะครับผม อ่าแปลงนี้ เดี๋ยวปีต่อๆไปแล้วก็ลด ลดที่นาลงนะครับเพื่อจะปลูกแพงโกล่านะครับให้จำนวนมากขึ้นเพื่อ จัดการในด้านอาหารสัตว์ ในด้านอาหารเลี้ยงสัตว์ให้ง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเรามีหญ้าเพียงพอเราก็ไม่ลำบากระบบจัดการแล้วก็ง่ายนะครับ เราจะเลี้ยงวัวคนเดียว เป็น ยี่สิบสามสิบ ตัวก็ไม่มีปัญหานะครับแต่ว่าเราต้องใช้เครื่องจักรเข้ามาช่วยนะครับผม สำหรับวันนี้ไร่ดวงดาวก็จะพาทุกท่านมารับชมเพียงเท่านี้นะครับหากคลิปนี้มีประโยชน์ หรือว่าถูกใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สวนผสมผสานไร่ดวงดาวด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ